โอเคครับผมตอนนี้นะครับผม EP ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ไป60แล้วแล้วก็ขอบคุณตัวละครจากคนดูด้วยนะครับที่ให้กันมานะครับน้องๆหนูๆเนาะก็ให้กันมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมาระหัวส้มลักซัดนะครับผมนะได้เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็หลายตัวตอนนี้ผมก็เอาพ่อบูมามาด้วยแล้วนะครับผมก็จะตึงๆเลยนะครับผมมาใครที่เข้าไม่ทันก็ยืนยันคำเดิมนะครับสามารถหาเพื่อนเล่นในเซิร์ฟวีได้นะครับโดยที่ไม่ต้องรอมหาเทพแบงแบงนะครับ เกตันบวกดาบิไม่รู้เหมือนกัน อะไรชิโนด้วย พี่ครับผมขอถามนะครับตัวรอเอาไว้ติดบอร์ดใช่ไหมครับใช่ครับผม พี่ครับตอนบ่ายผมขอมาดาได้ไหมครับได้ครับ ตู้ดีแล้วครับ ตู้ดีละ6ดาวเป็นแวมไพร์6ดาวเป็นเจ้าแวมไพร์ นะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรารับสมัครเสี่ยอยู่นะครับใครที่เป็นเสี่ยนะครับผมจะใส่ชื่อบนหน้าจอนะครับบนหน้าจอเรา stream เราเลยนะครับตั้งแต่เริ่ม stream จนจบ stream ของวันนะครับผมสำหรับใครที่เป็นเสี่ยนะครับ นะครับมาอัพบูมาก่อน ผมอยากต้นเกมอ่ะเดี๋ยวรอก่อนละกัน พี่มีชิโน่ไหมครับมีครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อได้เลยนะครับ นะได้ที่เพจมหาเทพแบงแบงเลยครับน้องชายพี่ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นเอ้ย งานเข้า ตอนนี้เรามากัน4คนนะมีไอแบร์ 12Y แล้วก็น้องเพชรด้วยนะฮะ ตู้ดีไหมครับตู้ดีครับผม ดีอยู่นะ ใช่ ตอนนี้ต้องฟาร์มถึง100นะจัดไปน้องชาย แป๊บนึงนะ ผมจะลงรักซัดนะทุกคน ผมจะได้สแน็คแมนแล้วสแน็คแมนคือตัวอะไรน้องชาย 12Y คือผมเองว้าวจัดไปน้องชาย EP 9นะครับทุกคนมาดูซิว่าผมจะเป็นเลเวลที่เท่าไหร่นะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละนะครับลงกับน้องชายนะ พี่ครับมีชิโนกี่ตัวมีหลายตัวครับน้องชายมาสามารถมาซื้อได้ครับผม มีทุกตัวละครนะครับที่น้องๆอยากได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องลูฟี่ ตอนนี้นะครับ ID ที่EP 9 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้พ่อบูมาแล้ว แล้วก็มีบัตระด้วยครับโดยทำ damage นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะลงเท่าที่ไหวนะครับ จำผมได้เปล่าคนที่ติดตามจนกว่าพี่จะมีแฟน อุ๊ย เกินเบอร์นะ จำไม่ได้หรอก นะ เขาเพิ่งบอกผมไปเองนะครับน้องชายว่า มหาเทพแบงค์แบงค์ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มหาเทพแบงค์แบงค์ stream เกมทุกวันนะครับผม นะก็เลยประมาณเนี้ย ก็เลยแบบโดนหักอกมานะครับนอนๆใช่ ไอเซนดีไหมครับ ดีครับน้องชาย พี่แบ็กกี่วอลครับ20วอลครับ พี่ครับหัวส้มดีไหมครับ ดีครับ ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ อันนี้คือเซตเนี่ยคือเซตสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ แบบไม่ได้เติมเลยนะ ไม่ได้เติมซื้อตัวละครเลย หรือไม่ก็ไม่ได้ไปสุ่มเลยนะ อันนี้คือเซตสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม สามารถไปเอาได้ในเซิร์ฟวีมหาเทพแบงแบงในตัวละครแบบเนี้ย ผมก็มีแจกทุกวันนะตัวละครแบบเนี้ยนะสำหรับคนที่ดูในยูทูบนะครับ ดูคลิปนะ นะครับ หรือไม่ก็ไปเอาเซิร์ฟทั่วโลก ทั่วโลกทั่วไปได้นะครับผมพูดผิด นะ6ดาวตัวอะไรครับแวมไพร์ครับผม เนี่ยโคตรดีเลยใครทำตัวเดกูอ่ะเนี่ยใครทำตัวเดกูอ่ะโคตรดีเลยนะใครที่ทำเดกูนะสุ่มตู้วายตู้วายได้เดกูแล้วก็ไปสุ่มตัวประกอบ ตัวประกอบเนี่ยเขามา3ตัวเลยนะตัวประกอบเดวายเนี่ยมา3ตัวเลยนะไปสุ่มเลยครับคือได้ง่ายมากอ่ะ ผมงงมากเลยผมรอเดกูมา2อาทิตย์อะตัวประกอบอะ เนี่ยแต่ตอนนี้เดกูมาครบอะ คือดวงดีไปไหมอะ คือเกมแบบ อยู่ที่ดวงจริงอะนะ ขอแลกชิโดได้ไหมครับผมไม่มีตังค์ซื้อครับไม่เป็นไรครับน้องชายเก็บตังค์ไว้ก่อนก็ได้นะครับเก็บก่อนก็ได้เอาไว้น้องพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้หายไปไหนครับผม ผมเข้าไม่ทันโอเคไม่เป็นไรครับผม เดกุดีไหมครับดีนะมันเป็นเดกุ6ดาวน้องชายพี่ มันเป็นเดกุ6ดาวครับมาเลยดีนะ สวัสดีครับ เนี่ยดูลักซัดผมนะ ลักซัดผมต่อยตุยตุยอ่ะบอกเลย พี่ตาหน้าผมเล่นด้วยจัดไปครับน้องชาย พี่ครับกัปตันคิดแลกอะไรได้ กัปตันคิดเหรอ กัปตันคิดสามารถแลกพวกแบ็กแมนกับบาดาระแล้วก็เซเลอร์มูนได้ อยากได้ตัวต้องจัดแล้วแหละ ต้องจัดแล้วแหละต้องใช้ต้องมาจัดวงล้อแหละถ้าอยากได้ตัวต้องมาสุ่มวงล้อแหละ โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ5แถม1ครับแล้วก็ขออนุญาตขายของนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับมีสถานการณ์ฟาร์ม Star Pass นะครับซีซั่น2นะครับใครที่อยากฟาร์ม Star Pass นะครับผมซีซั่น2นะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม Star Pass ฟาร์มเลเวลฟาร์มตัว XP นะผมสามารถไปใช้บริการได้ที่เพจ มหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอีกมากมายนะครับผมในเพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับชื่อร้านว่าแบงค์แบงค์ช็อปนะครับผมมีทุกตัวละครนะครับแล้วก็มีวงล้อสุ่มให้น้องๆไปสุ่มกันด้วยนะครับสามารถไปสุ่มได้นะครับผมในเซิร์ฟ V นะครับวงล้อเนาะนะครับผมในเซิร์ฟ V มหาเทพแบงค์แบงค์นะครับแล้วก็สามารถไปใช้บริการทุกอย่างได้นะครับผมที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับผมทัก inbox ไปเลยครับผมทัก inbox ไปเลยนะครับน้องชายพี่ โอเคไหมครับ พี่คิดว่า Star Pass ผม100ไหมครับถึงครับวันนี้ถึง100แน่นอนครับ เซิร์ฟวีอันไหนครับมันมี1เซิร์ฟวีอันแรกเลยครับเขียนว่าเซิร์ฟวี All Star เลยครับ เซิร์ฟวีเขียนว่า All Star เลยครับผม VP All Star โซมะแลกอะไรได้โซมะแลก แมวได้ครับผม ลูกสาวมังกรเอา แต่งตัวเป็นลิงซะด้วย นะฮะ ตอนนี้พี่ damage เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้พี่ damage 4.4 ล้านแล้วครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะถือว่าเยอะนะผู้เล่นใหม่ damage ประมาณเนี้ย ถ้าขึ้นหลักล้านได้นี่ก็ถือว่าเทพแล้วนะ ทีนี้ผมก็ลงมาดาระละผมไม่ลงตัวอื่นแล้วผมก็ลงมาดาระแล้วครับ ตักซัดต้นเกมนะครับผมแล้วก็ลงมาดาระต่อเนี่ย แค่นี้ก็โหดละต้อง login ก่อนใช่ไหมใช่ครับผมวิธีเล่นกับพี่ ถ้าไม่ได้ login ก็เล่นกับพี่ไม่ได้นะหรือไม่ก็ดูคลิปที่พี่สอนเข้าเซิร์ฟวีก็ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ ผมอยากได้ตัวจัดไปน้องชายพี่ ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่ แม้จะได้เพียงใกล้กัน นะครับ ตึงๆแบ็กแมนบวกล็อกซัสบวก แลกอะไรได้บ้าง แลกโพไซดอนได้ครับ100แลก โพไซดอนได้ ลองไปหาแลกดูครับ นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบไป trade กับชาวต่างชาติให้ดูไหมคนดู ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ก็รอลุ้นกันรอลุ้นกัน for home ด้วยนะ ร้านอะไรนะครับผมร้านแบงค์แบงค์ช็อปครับผม ไปติดต่อได้ที่มหาเทพแบงค์แบงค์เลยครับผม ไปซื้อหรือไปใช้บริการได้ที่แบงค์แบงค์ช็อปเลยครับน้องชายพี่ นะครับ นะมีคนเอาแมวม่วงมาด้วยนะ ไอ้แมวม่วงนะเทพแห่งการทำลายนะผมทำลายทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ซ่อมให้เขาอ่ะ ใครได้ดูดราก้อนบอลบ้างดราก้อนบอลไอ้แมวม่วงอ่ะ ผมดูนะ คือผมสงสารโงกุลนะเว้ย นะ โงกุลอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจซ้อมไอ้แมวม่วงมาทำลายเฉยเลย โอ้โหตอนนั้นผมไม่ชอบมากเลยสุดท้ายก็เป็นเพื่อนซีกับโงกุลนะ สุดท้ายก็เป็นเพื่อนซีกับโงกุลนะครับ แหม เกินเบอร์นะไอแมวม่วงเนี่ยนะผมไม่ชอบเลยนะแต่มันก็เก่งเกินนะมันแค่ชี้นิ้วอ่ะคนดู เนี่ยมันแค่ชี้นิ้วอย่างเงี้ย ตุ่ม ตายละทุกอย่างพังหมดละ ก็ง่ายเกิน นะ เล่นโหมดไหนเหรอคะ All Star Tower Defense ครับเล่นโหมด Infinity ครับ อัพไปเลย อัพไปเลยมันละ damage ตึงๆ นะ ใคร 100% เปิดได้ยังครับยังเลยครับ พี่ครับแจกสูตรเก็บ Star Pass หน่อยครับไปดูในยูทูบเลยครับ ทำไมพี่ร้องเพลงเพราะจังเลยขอบคุณครับน้องชาย จริงพี่ก็เป็นนักร้องนะครับน้อนๆไม่อยากจะโม้นะไม่อยากจะโม้นะครับผมพี่เป็นนักร้องมาก่อนนะ <laughs> ผมอยากเล่นกับพี่อ่ะมาเล่นเลยครับน้องชายกดติดตามก่อนนะก่อนจะเล่นกับพี่อ่ะ นะเพราะว่าเรา stream เก่งมาทุกวันเนี่ย ใครไม่ดูช่องดีช่องคุณภาพแบบนี้คือพลาดผมบอกเลยไม่ดูช่องผมคือพลาด นะผมบอกเลยครับว่าตึงๆได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่ นะผม แอบชอบมันเคย แอบชอบมันเชยบอกรักเลยดีกว่านี่ แอบชอบมันเชยบอกรักเลยดีกว่านี่ไงตึงว่าน้องชายตึงว่าตึงว่า นะตอนนี้เรามีเป็นแสนแล้วนะครับผม อยู่ที่เวฟ30ละ ฮึบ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  พี่ครับ6ดาวตัวไหนทำง่ายสุด ไอในเรื่องนารูโตะทำง่ายสุดแล้ว โนบิตะไม่ใช่โนบิตะหรือเกี่ยวอะไรอะโนบิตะ นารูโตะซาสึเกะครับผมแล้วก็อิทาจิ นะครับผมแล้วก็อุริว ก็ทำง่ายสุดละ พี่เอาโซมามาทำไมครับ เอามาทอดไข่เจียว เนี่ย เอามาทอดไข่เจียว เนี่ยเอามาทอดไข่เจียวเพราะว่าไข่เจียวที่ถูกใจคือการถูกใจที่คนเดียว นะครับผม งงปะล่ะ พี่ครับพี่อยู่จังหวัดอะไรครับให้ทายครับน้องชายหน้าตาดีอย่างเงี้ยให้ทายว่าอยู่จังหวัดอะไร หน้าตาพี่ดีขนาดนี้ให้ทายว่าอยู่จังหวัดอะไรครับ6ดาวพิซเซอร์ทำง่ายสุดนะรู้แล้วจะถามทำไมครับเนี่ย <laughs> นะผมนะเกินไปมุ้ย นะเกินไปมุ้ยคนดูเกินไปมุ้ย นะ มาสวัสดีทุกคนที่เข้าใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม นะวันนี้ก็ลงคลิปใน YouTube นะครับผมสามารถไปดูคลิปกันได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าตึงๆนะครับผมตึงๆตึงโป๊ะโต๊ะโต๊ะตึงๆนะครับผมว่าพี่อยู่อเมริกาโอ้โหหน้าตาดีขนาดนี้อยู่อเมริกาซะแล้ว Hello my sub yo yo นครราชสีมาหรือเปล่าโอ้ยนะครับน้องชายหน้าตาดีเหรอคนหน้าตาดีอยู่นครราชสีมาเหรอน้องชาย แหมก็เกินเบอร์นะน้องชายนะ พี่ครับเมื่อไหร่ไข่จะเปิดได้ไข่เปิดได้แล้วนะครับแต่เปิดได้ไม่กี่ตัวไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ จากประสบการณ์นักเดาอย่างผมพี่อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ แหมสุดยอดเลยครับน้องชาย แหมน้องนี่เดาถูกจริงๆเลยนะครับผม พี่ผมได้หนึ่งหางมาแล้วเอ้ย เกินเบอร์นะครับน้องชาย ไปหาแรกมา เกินเบอร์เกินเบอร์นะ โอเคครับผม100เปิดได้ยังครับผม มาบอกเลยว่าตึงๆ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันพระอาทิตย์อะไรอะ skill ของตัวอะไรอะไอแมวม่วงใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ไอ skill ของแมวม่วงใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม โอ้โหไอแมวม่วงเองนี่มันเทพแห่งการทำลายจริงๆทำให้ฉันแสบตาด้วยนะ เดี๋ยวเถอะ ทำให้ผมแสบตาด้วยนะเดี๋ยวเถอะไอพวกนี้นะ อยากเล่นด้วยมาเลยน้องท็อป เร็วมาจองสิทธิ์เดี๋ยวนี้เลยมาจองสิทธิ์เดี๋ยวนี้เลยพี่วันนี้พี่ยังไม่ได้ค่าน้ำเลยนะ ยังไม่มีคนโดวอลให้เลยนะเฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ตัวอะไร อ๋อรู้แล้วตัวจาก Star Pass season ที่1ตัวจาก Star Pass season ที่1นะครับคนดู ใช่ใช่ใช่ บอกเลยว่าตึงๆผมยังเปิดไม่ได้ครับไข่เปิดอะไรได้ครับเปิดไข่มันเปิดได้ 50% นี่ 100% ยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูทุกคนจะได้แบบหายงง นะ เอ้ยใครมี buff บ้างเนี่ย อ่ะกี่วอพี่50วอครับน้องท็อป50วอครับน้องชาย มาจองสิทธิ์เร็วมาจองสิทธิ์เร็วเดี๋ยวให้เล่น สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมก็มี10 ถึง 50ใช่ไหม ใช่ใช่ครับไข่ไม่ไข่ประสิบไข่เปิดได้แค่50ครับ 50% อย่างเดียว ตอนนี้42แล้วครับน้องชาย ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้เพียงใกล้กัน แล้ว 100% นะ 100% ยังเปิดไม่ได้ครับ ตอนนี้แอดมินเขาทักมาบอกพี่ว่าตอนนี้ 100% ยังเปิดไม่ได้ครับ มันมีปัญหานิดหน่อยครับ ตอนแรกมันไอ้ฟุตมัน
จองจองจอง
ได้ครับน้องท็อปขอบคุณครับน้องท็อปได้ เดี๋ยวเขาจบนี้เข้าเกมมาเลยครับ เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้ฟัง เรื่องอุ้ยแป๊บหนึ่งครับผมเรื่องเป็นอย่างนี้ 100% ใช่ไหมไอ้ฟุตอะ ตอนแรกอะมันบอกกับพี่ว่ามันจะเอาไอ้แมวม่วงอะเป็น 100% แทน นะครับหลังจากที่เขาประชุมกันแล้วแอดมินประชุมกันแล้วนะครับเขาก็เลยเอาแมวม่วงเนี่ยไปอยู่ใน rate 4นะครับเอาไปอยู่ใน rate 4เลยทำให้ 100% เปิดเป็นไอแมวม่วงไม่ได้นะครับเลยต้องคิดตัวใหม่ขึ้นมาว่าจะเอาตัวอะไรมาแทนแมวม่วงเอ้ยเอาตัวอะไรมาแทน 100% ดีประมาณนี้ครับ พี่ก็คิดว่า 100% น่าจะเป็นตัวที่ ในเรื่องดราก้อนบอลอีกแล้วมั้งแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร นะครับ ต้องรอดูนะครับต้องรอดู ไคโดเกินไปไคโดก็เกินไปน้องชาย กรุงเทพแน่นอนไม่ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรพี่ยังงงอยู่เลยเนี่ย นะครับ พี่มาเรียนครับพี่มาเรียนใช่ พี่มี Star Pass ไหมครับมีครับมาซื้อได้ที่เพจมหาเทพแบงค์เลยครับ ไข่อะไรดีสุดครับพี่คิดว่า 90% ดีสุดไข่ 90% ดีสุดครับเพราะว่าไข่ 90% โอกาส drop แค่ 1% นะครับเหมือนสุ่มตู้6ดาวอะ ประมาณนี้ครับ พี่ผมอยากเล่นด้วยมาเลยครับน้องชายเซิร์ฟวีเลยครับ พี่ของผมได้เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะ98แล้วมั้ง ตอนนี้ก็ฟาร์มอยู่ครับผม ขอแลกได้ไหมครับ Star Pass Star Pass ไม่ได้แลกครับ มันไม่ได้แจก Star Pass ครับแจกตัวละครครับ200ไลค์ใน YouTube ครับ ใช่ใช่น้องชายไปกดไลค์กันใน YouTube เลยครับผม ขอสักพอพี่ฮะขอสักพอคือแล้ว พี่ครับก่อนลงอิน ขอสักฟอง 90% เนาะ 90% พี่มีฟองเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าจะซื้อก็สามารถซื้อได้ที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับไม่หาซื้อได้ นะ เพราะว่ามหาเทพแบงค์นี่มีทุกตัวละครนะครับสั่งจองกันได้เลยทีเดียวนะ พี่รับฟาร์ม Star Pass ไหมครับรับอยู่ครับตอนนี้ก็ฟาร์มอยู่3 ID เนี่ยอยาก pan กล้องให้ทุกคนเห็นนะแต่ถ้า pan ไปปุ๊บเดี๋ยวทุกคนจะเห็นที่นอนผมมาดิ นะ <laughs> ยังไม่ได้นะถ้าผม pan กล้องไปให้ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนแบบเฮ้ยพี่แบงค์แบบนอนกับใครอะไรเงี้ยนะเกินเบอร์นะ ไม่มีหรอกครับน้องชายมีนอนคนเดียวนะครับน้องๆใช่เนี่ยฟาร์มอยู่3รหัสเนี่ยที่พี่หันซ้ายบ่อยๆนี่พี่ฟาร์มรหัสลูกค้าอยู่นะ น้องๆไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า ฟาร์ม Star Pass ฟาร์มเลเวลด้วยแล้วก็ฟาร์มตัว EP ด้วย อ่ะ ตอนนี้นะครับมาดาระพี่ก็จะอัพตันแล้วตอนนี้ก็อยู่ wave 53กันแล้วนะครับ ผมสร้างรหัสใหม่ครับตอนนี้เวล14 13แล้วครับเยี่ยมเลยครับ ไข่100% ดีไหมครับ 100% ดีครับผม แต่โอกาส drop มัน 100% ไง ก็เหมือน 10% อะโอกาส drop ไข่อะ 10% กับ 100% อะโอกาส drop ไข่ก็คือว่า มัน 100% ไงมันการันตีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นะครับมันเลยได้ง่ายไง พี่หมาเทพครับตัวโล่หลักใช้เงินเท่าไหร่ครับไม่ใช่หมาเทพครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับน้องชายพี่ ใช้โล่หลักเหรอใช้เงินไม่แพงครับใช้เงิน500ครับในการลงตัวละคร พี่ครับผมรอพี่นานมากเลย <laughs> ลงกับเพื่อนเลยน้องชายลงกับเพื่อนเลยครับไม่ต้องรอพี่นะครับผม นะลงกับเพื่อนได้เลยครับไม่ต้องรอพี่ นะครับ บอกเลยว่าตึงๆพี่ผมขอถามหน่อยบิ๊กมัมกับแมวม่วงอันไหนดีกว่ากันครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเห็นเขาบอกว่าบิ๊กมัมดี บิ๊กมัมไปก่อนละกัน เพราะว่าพี่ยังไม่รีวิวให้ดูเลยนะครับเพราะตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้อัพบิ๊กมัมเป็น100เป็นขั้นเป็น6ดาวเลย นะครับผม มัวแต่โม้กับคนดูนะใช่ พี่ครับ170ถึง100 Star Pass กี่วอครับเวลว่า3วอครับน้องชาย นะครับเวลว่า3วอหมดเลยครับตั้งแต่เวล1ถึงเวล100เวล3วอหมดเลยครับผม ถามว่ามันเป็นราคาที่แบบว่าเฉลี่ยแล้วครับผม ปกติเนี่ยร้านอื่นนะครับอันนี้ไม่ได้บัฟนะไม่ได้บัฟหรือว่าพูดให้ทุกคนฟังนะอันนี้ก็คือร้านอื่นเนี่ยพี่ไปเจอมานะครับน้องเขามาบอกพี่ว่าร้านอื่นเนี่ยเขาเอาเวลละ 4-5 เลยนะเวลละ5วอ6วอเลยครับถ้าเวลสูงๆนะแต่ของผมเนี่ยเฉลี่ยมาตั้งแต่เวล1ถึงเวล100เลยผมเฉลี่ยมา3วอหมดเลยครับผมเท่ากัน ผมทำให้มันเท่าเทียมกันนะ ผมว่าน้องๆไม่ค่อยมีเงินไงผมก็เลยแบบ3วอพอครับนอนๆกันเองกันเองแต่ผมทำกันเองทำเพื่อค่าน้ำครับผมไม่อะไรหรอกค่าน้ำค่าไฟครับผมประมาณนี้ นะเป็นค่าน้ำค่าไฟสำหรับมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ อยากเล่นด้วยครับเข้ามาเลยครับนอนๆเซิร์ฟวีก็อยู่ใน YouTube ครับ ขอเข้าเซิร์ฟวีได้ครับเซิร์ฟวีใน YouTube Star Pass กี่วอครับไปดูที่เพจมหาเทพแบงแบงเลยครับไม่แพงครับ ทุกอย่างเลยครับรวมค่ากลางเรียบร้อยแล้วครับผมรวมค่ากลางรวมค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับผมทักมาได้ครับทักมาได้เลยนะครับหลังจากลง stream ไปเลยเดี๋ยวพี่ก็จะตอบนะครับผม นะหลังจากลง stream เดี๋ยวพี่ก็ตอบให้นะครับ ไม่มี buff กันเหรอ บอกคนดูก่อน เวลที่อัพ Star Pass เกี่ยวกับขั้น Star Pass ไหมครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวถ้าน้องไปอัพเลเวล Star Pass 175อย่างเงี้ยน้องไปอัพปุ๊บมันก็ไม่ได้อะไรเลยครับมันก็เสียเปล่าๆเสียฟรีอ่ะ เมื่อวานลงอินคนเดียวได้ เมื่อวานลงอินคนเดียวได้110 B โอ้โหเอาคีรามาชัวร์เลย เอาคีรามาชัวร์เลยน้องท็อปอะ ผมกลัวเข้าไม่ทันนะครับเข้าไม่ทันมีจองสิทธิ์นะครับน้องชาย จองสิทธิ์50 วอครับ ใช่ลืมผมเล่นบ่อยอยู่แล้วครับน้องชายไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวมีลงอย่างอื่นด้วยครับตอนนี้เรามาทำ challenge กันอยู่ครับ challenge 3 วันครับผมกับการลงอินจากเวล0ถึงเวล100ครับผม ใช่ใช่ใช่ โอบิโตะพี่ <laughs> เอางั้นเลยเหรอ โอบิโตะตัวแบกใช่มันตีติดเลือดนี่20 ล้านอะใช่ปะ ใครทักมาแล้วเดี๋ยวพี่ตอบนะครับน้องชายใครทักมาแล้วเดี๋ยวพี่ตอบนะครับ ใจเย็นเด้อนะเพราะว่าพี่ฟาร์ม Star Pass อยู่3 ID นะพี่จะตอบไม่ได้นะครับเพราะโทรศัพท์พี่ก็ชาร์จแบตอยู่ แบตไม่มีแล้ว แบตไม่มีแบตไม่มีกับแฟนไม่มีมันเหมือนกันไหมก็เหมือนกันแหละคนดูมันก็เหงาเหมือนกันแหละไม่รู้จะโหลด Messenger ไว้ทำไมก็ไม่รู้ นะโหลด Messenger กับ Facebook ไว้ทำไมไม่รู้ นะ on ไว้ก็ไม่มีใครทักมานะไม่รู้จะ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับน้องชาย นี่เกินเบอร์นะพี่แบงค์ <laughs> มาแล้วครับพี่ชายสวัสดีครับ รหัสเก่าผมเวล230ขายเวลา ฮะ คืออะไรเหรอ ขายเวลาช่วยชีวิตอย่างนี้เหรอ เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องชาย เออนะใครที่จะทำเดกุไปทำได้นะ5 ดาวเป็น6 ดาวทำง่ายๆเลยอะตัวประกอบก็เข้าตู้แล้วด้วย โคตรคุ้มอะ บอกเลยใครอยากทำอะ บอกเลยว่าตึงๆ นะตอนนี้ก็เวฟ68แล้วนะครับผม บอกคนดูก่อน buff หน่อย buff หน่อย นะครับอย่าลืม buff นะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไปประมาณ wave 73หรือเปล่าเมื่อกี้เราไป75ใช่ไหม เมื่อกี้เราไป75ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่า เรากด EX ไงคนดูแต่ถ้าผมเอา ID หลักมาน่าจะไปประมาณสัก90อะ90กว่า มันต้องแบบเป็นสายเว้ยคนดูเวลาลงอินอะ แบบว่าบางคนใช้สาย damage ใช่ไหมสายหยุดเวลาสาย buff ระยะ buff อะไรเงี้ย มันก็จะตึงๆมันก็จะแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ นะอยากถ้าอยากติดบอร์ดก็ต้องแบ่งเป็นสายครับช่วยกันฟาร์มได้ ใช่ใช่ตึงๆอ่ะบอกเลยว่าตึงๆ แต่เดกุตีแอร์ไหมครับเดกุไม่ตีแอร์ไม่ใช่หรอ เดกุไม่ตีแอร์นี่แต่ damage เยอะ6ดาวอะ พี่กินข้าวยังครับยังไม่กินเลยน้องชายเดี๋ยวเราจะไปกินตอนเที่ยงเนี่ยเพราะว่าเราลง stream ตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาใหม่ตอนเย็นเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยครับผมแพ้แล้ว wave 73นะครับผมสำหรับ EP 9นะครับผมก็เวลประมาณนี้นะครับ60แต่รอดู EP 10นะครับว่าจะเวลที่เท่าไหร่นะครับไป let's go.